ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน ที่บ้านย่าย่าหุงข้าวเช้าทุกวันค่ะ ครัวกับแปลงผักอยู่ไม่ไกลกันมากนัก จึงมีน้ำซาวข้าวมาฝากต้นไม้ทุกวันค่ะ พืชผักสวนครัวบ้านย่าย่าปลูกผสมกันนะคะ หลากหลายชนิดค่ะ ซึ่งสวยงามหมดทั้งสวนเลยค่ะ
มาดูวิธีทำน้ำซาวข้าวสูตรเร่งด่วนเร่งโตจากครัวสู่แปลงผักได้ทุกวันกันนะคะ
น้ำซาวข้าว1 ลิตร จากน้ำซาวข้าวที่เพิ่งหุงหรือของเมื่อวานก็ได้นะคะ ไม่ต้องหมัก ผงชูรสครึ่งช้อนชา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง2ช้อนโต๊ะ ผสมด้วยน้ำเปล่า 5-10 ลิตร นำไปราดรดต้นแตงกวา ดูสิคะ ลูกงามงาม ออกลูกเยอะเลย นี่ตรงนี้ก็ลูก ตรงนี้ก็ลูก เพื่อนๆดูสิคะ น้ำซาวข้าวเราไม่เททิ้งให้เสียของนะคะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน อาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชทั้งนั้นเลยค่ะ รดเลยค่ะ รดที่โคนนะคะ อย่ารดให้โดนดอกนะคะ ช่วงนี้แตงกวาเขากำลังออกดอกติดผลอยู่ค่ะ ต้องบำรุงให้เต็มที่เลยค่ะ ด้วยน้ำซาวข้าว ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะระหว่างที่พืชกำลังออกดอกออกผลนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ซึ่งเป็นกรดอะมิโน อยู่ในผงชูรส เมื่อละลายน้ำกรดอะมิโน นี้นะคะ พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย จึงช่วยกระตุ้นการออกดอกและทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปช่วยย่อยสลายพวกปุ๋ยต่างๆที่อยู่ในดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุย และก็กลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ พวกสัตว์แมลงต่างๆ จะหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้ต้นที่เราราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ถ้าเพื่อนๆไม่มีส่วนผสมอย่างอื่น จะราดรดแต่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะน้ำซาวข้าวมาจากข้าวสารซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ สามารถรดได้ทุกวันนะคะ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ใบ ไม้กินผล ต้นนี้เป็นมะยมหวานค่ะ เพิ่งลงลูกนะคะ ราดรดน้ำซาวข้าวและให้ปุ๋ยอินทรีย์อื่นๆนะคะ เช่นปุ๋ยหมัก บางครั้งก็หลายๆชนิดนะคะ โดยเราหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ เช่น 4-5 วันนี้เราราดรดด้วยน้ำซาวข้าว อีก 4-5 วันเราก็อาจจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือปุ๋ยหมักต่างๆ มาใส่ให้เขานะคะ ต้องสังเกตดูอาการนะคะ ว่าแต่ละต้นนี้เขาขาดสารอาหารอะไรบ้าง เราก็เอาสิ่งที่เราทำนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ถ้าต้องการให้ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงก็ต้องจุลินทรีย์หน่อกล้วยใช่ไหมคะ
ถั่วฝักยาวพันธุ์สีแดงค่ะ อันนี้ปลูกเล่นๆนะคะ แค่ฝังเมล็ดเขาลงไปที่ดินตรงนั้นนะคะ เขาก็งอกขึ้นมา เราก็ดูแลเขาตามธรรมชาติของเขาค่ะ ในสวนย่าย่านี้ไม่มีความเป็นระเบียบของต้นไม้นะคะ ถ้าเราถ่ายรวมๆเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นต้นอะไรนะคะ ต้องถ่ายแยกทีละต้นทีละต้น เพราะเวลาเราได้เข้ามาหรือเราจะปลูกนะคะ เราจะปลูกต้นที่เราจะกินนะคะ เราจะกินอะไรเราก็ปลูกต้นนั้นนะคะ
มะเขือยาวก็ติดผลเยอะค่ะ
เพื่อนๆดูสิคะ มะเขือยาว ลูกนี้นะคะ ยังเพิ่งออกลูกมานะคะ ยังเอาไปกินไม่ได้ค่ะ แต่เขาเป็นพันธุ์ที่ยาวแล้วก็อ้วนนะคะ โตไว เพราะเราบำรุงดินด้วย
สารอินทรีย์ทั้งหลายนะคะ ที่ไม่มีผลตกค้างอยู่ในต้นพืช แตงกวาผลนี้ยังอ่อนอยู่เลย ถ้าเราไปดูใกล้ๆนะคะ เขายังมีหนามอยู่ที่ผลนะคะ ยังอ่อนอยู่มาก แต่ว่าลูกเขาโตมากเลยค่ะ
แตงกวาเป็นพืชมีอายุสั้นนะคะ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ประมาณ 30 วัน 40 วันนะคะ
โหระพาในกระถาง
น้ำข้าวสารในครัวนะคะ อย่าเททิ้งนะคะ มีคุณค่ามหาศาลต่อต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ต้นไม้พวกนี้ส่วนมากก็อยู่ใกล้บริเวณบ้านของเรานะคะ เราก็ได้สูดอากาศหายใจที่เป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่มีสารพิษเจือปนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ย่าย่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย